แต่คนมีบุญเนี่ย เงินมันมาหานะ ช่องทางดีๆโอกาสดีๆมาหา คนมีบุญก็คือคนที่สร้างบุญนั่นแหละ
ครับ
สร้างบุญแล้วถึงจะมีบุญ บุญก็จะเป็นพลังที่จะไปดึงดูดสิ่งเหล่านี้อยู่ มาช่วยเหลือ นอกจากความขยันความอดทนแล้วแล้วก็มันจะต้องมีพลังบุญ
ครับ
ที่จะหนุนความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ อีตรงนี้เนี่ยชาวโลกยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่หรอก บางคนเข้าใจแค่ขยันอดออมอะไรต่างๆแล้วนั้น แต่บางคนก็เหนื่อยฟรีเหมือนกันนะ
ครับ
เหนื่อยเกือบตายแต่ไม่ค่อยจะมีทรัพย์
ครับ
ได้ใช้หรอก เราทำอย่างไรมาก็ได้อย่างนั้น คำสอนที่ทำอย่างไรจะรวย จะหล่อ จะสวยจะฉลาด จะเกิดในตระกูลสูง จะเกิดในปฏิรูปประเทศมีสิ่งแวดล้อมที่ดี อะไรเหล่านี้เป็นต้นมีสอนเฉพาะในพระพุทธศาสนานะ
ครับ
เพราะพระพุทธศาสนาเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด